สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมอยู่บริเวณสถานีรถไฟแม่กลอง ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของรถไฟสายแม่กลอง ช่วงบ้านแหลม มาถึงสถานีแม่กลอง ก็ตั้งอยู่ตำบลแม่กลองอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม รถไฟสายแม่กลองนะครับ ช่วงบ้านแหลมมาแม่กลอง ก็มีระยะทาง 34 กิโลเมตร ก็ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยว UNSEEN THAILAND นั่นก็คือตลาดร่มหุบ ก็จะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนิยมมาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก ตลาดร่มหุบจึงค่อนข้างคึกคัก ก็เป็นตลาดที่ตั้งอยู่คร่อมรางรถไฟ และทุกครั้งที่มีรถไฟวิ่งผ่าน ก็จะเห็นร้านค้าเก็บร่ม เก็บผ้าใบ แผงค้าเพื่อเปิดทางให้รถไฟ วิ่งผ่านไป ก็เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวนิยมถ่ายภาพ และเป็นภาพจำ เรียกกันว่าตลาดร่มหุบ ก็มีการค้าขายในช่วงเช้า และจะเริ่มเก็บร้านในช่วงเวลาประมาณ 3-4 โมงเย็น โดยทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้กำหนดเส้นทางรถไฟ วงเวียนใหญ่มหาชัย บ้านแหลมแม่กลอง เป็นเส้นทางส่งเสริมการท่องเที่ยวทางรถไฟ คลิปนี้ผมจะพาเดินดูบรรยากาศของตลาดร่มหุบล่าสุด ในตลาดก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านำสินค้ามาจำหน่าย ก็มีหลากหลายนะครับ อย่างเช่นของกินของใช้ส่วนตัว ผักผลไม้อาหารสดอาหารแห้ง กระเป๋าหมวกของที่ระลึก รวมถึงของฝาก เรียกว่ามีทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งของที่คนในชุมชนซื้อหาอย่างเช่นพวกอาหารนะครับ แล้วก็ยังมีสิ่งของต่างๆ พวกของที่ระลึกของฝาก สำหรับนักท่องเที่ยวด้วย ก็มีผ้าพันคอนะครับ จำหน่าย 1 ชิ้น 80 บาท แล้วก็ 6 ชิ้น 450 บาท ผมเดินเข้ามาก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ แจ้งเสียงตามสายมาเลยนะ ว่ารถไฟกำลังจะเข้ามานะครับ
ห่างจากรางหลังเส้นสีแดง โปรดยืนห่างจากรางหลังเส้นสีแดง ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว โทร 1155
Attention please. From oncoming or departing trains. Please always be aware of standing behind the red line. Standing behind
นักท่องเที่ยวที่เดินอยู่ในตลาดร่มหุบนะครับ
Wish you a safe and
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ หาที่หลบรถไฟนะครับ รถไฟกำลังจะเข้ามา ตัวตลาดก็จะอยู่ด้านข้างของรางรถไฟ ส่วนผู้คนที่จับจ่ายซื้อของนะครับ โดยมากก็จะอยู่ บริเวณแถวข้างทางบ้าง และบางส่วน หรือว่าส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเดินอยู่ตรงกลางรางรถไฟ ซึ่งบางช่วง ก็จะทำเป็นที่เดินให้นะครับ ร้านค้านะครับ ก็เริ่มเก็บร่ม เก็บผ้าใบกันแล้ว เดี๋ยวผมคงต้องหลบนะครับ ไปข้างทางก่อนนะ เพื่อให้ขบวนรถไฟนะครับ วิ่งผ่านไปก่อน ช่วงนี้นะครับ จะเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวนะครับ นิยมที่จะมายืนอยู่ด้านข้างของรางรถไฟ เพื่อจะถ่ายภาพถ่ายรูปนะครับ บรรยากาศที่รถไฟวิ่งผ่าน แล้วก็จะมีเส้นขีดแดงอยู่ด้านข้างนะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ยืนหลบให้พ้นเส้นแดงนะครับ เหมือนกับเราเวลายืนรอรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับ จะมีเส้นกั้นนะครับ สีเหลืองอะไรประมาณนี้ให้อยู่หลังเส้น ตรงตลาดร่มหุบก็มีนะครับ
อย่าว่าแต่เส้นสีแดงไปเหยียบบนรางเลยอ่ะฝรั่งอ่ะ
เป็นเส้นสีแดง รถไฟมาแล้วนะครับ
เหรอ เดี๋ยวดูรถไฟมาเนี่ย เออ มาแล้วมาแล้วเนี่ย
สังเกตนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยไม่ค่อยกลัวรถไฟเลยนะ บางครั้งเนี่ยนะครับ ไปเหยียบบนรางเลยนะ คือ ไม่กลัวเลยนะครับ ไม่ระวังเลยนะ รถไฟ เขาจะถ่ายภาพเนี่ยเขาก็
ไม่ก็ขวางเขาไง
ไปยืนเหยียบรางรถไฟเลย ขณะที่รถไฟกำลังจะวิ่งมา
นี่เราหันไปทางนู้นเราชูนิ้วนี่แบบเราได้หลายกล้องเลยนะ
เออ
ใช่ป่ะ
เออ ชูนิ้วแล้วหมก
แค่เหมือนกันนี่หว่า
ดูแล้วรถไฟดูแล้ว ดูแล้วดู
ครับคุณพี่ระวังได้ปะเนี่ยหนูระวังตูดด้วยนะเดี๋ยวข้างหน้าของผมเนี่ย เฮ้ย ระวังแต่ข้างหน้าโอ้ยเหี้ยเสียวว่ะ เฮ้ยเหี้ยไม่ใกล้ว่ะ เอาตั้งคนนั้นตั้ง เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่หมูว่ะ ว่าเลยว่า เนี่ย โอเค จ้าจ้าจ้า เฮ้ยเป็นเผาขนเลยเนี่ย
ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับที่มาตลาดร่มหุบนะ ก็เป็นเหมือนธรรมเนียมปฏิบัตินะครับเมื่อรถวิ่งผ่านก็จะโบกไม้โบกมือส่งเสียงทักทายกันระหว่างคนที่อยู่บนรถไฟแล้วก็คนที่อยู่ด้านล่าง
โอเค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 
รถไฟก็วิ่งผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าเขาจะใช้เวลานะครับกางร่มกี่นาที
ที่นี่สถานีแม่กลองที่นี่สถานีแม่กลองก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาลงให้ครบถูกต้องด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา 15:30 น.ครับ ผู้โดยสารโปรดทราบงดใช้ห้องสุขาบนขบวนรถขณะรถจอดสถานีและขณะวิ่งผ่านตลาดร่มหุบขอบคุณครับ
ก็ใช้เวลาประมาณสักนาทีกว่าๆนะครับ ก็กลับมาเป็นสภาพเดิมนะครับ โดย ผ้าใบต่างๆร่มต่างๆเนี่ยก็กลับมากางเหมือนเดิม แล้วพวกแผงค้านะครับมีหลายร้านที่เขาทำเป็นแบบสไลด์นะ ก็คือดึงเข้าดึงออกได้เลย เพราะว่าการทำแบบนี้นะครับใน1วันเนี่ยเขาต้องทำทั้งหมด8ครั้งก็จึงเกิดความชำนาญ มีทุกอย่างนะครับ ของฝากของใช้ ของกินนะครับผักสด อันนี้ก็เป็นแบบ gift shop นะครับ มีหลายอย่างนะ ผมเห็นก็มีที่รัดผมด้วยนะ เขาขายชิ้นละ20 บาท 6 ชิ้น 100นี่ก็เป็นกระเป๋าช้างนะครับ 40 บาท นักท่องเที่ยวนะครับ เยอะจริงๆนะ ขนาดที่ผมเดินมาก็เป็นช่วงประมาณเกือบ3 โมงแล้วนะ3 โมงเย็นก็เป็นช่วงที่เขากำลังจะเก็บร้านนะครับ ก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะอยู่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ก็เป็นพวกผ้าพันคอนะครับ ซื้อเยอะก็มีแถมด้วย มียาดมนะครับ ยาดมก็แพ็คละ100 บาท มีทุกอย่างนะครับ ของกินของใช้ของฝากที่ระลึก ก็เรียกว่าอะไรที่พอจะขายได้นะครับ ที่ เหมาะสำหรับคนที่มาเดินตลาดนะครับ ก็นำมาจำหน่ายหมด มันก็เลยดูปนๆกันไปหมดนะครับ มีทั้งของแห้งของฝากของที่ระลึก แล้วก็พวกแฟชั่น หมูเนื้อไก่ ปลานะครับ รวมกันหมดเลยนะ ไม่ได้แบ่งโซนนะครับ นี่ปลาหมึกนะครับ เห็นมีถุงละ240 บาท บนรางรถไฟนะครับ เวลาเดินก็ต้องมองให้ดีนะครับ เพราะว่า พื้นเนี่ยไม่ เสมอกันนะครับ มีสูงมีต่ำนะ มีก้อนหินนะครับ ที่เขานำมาวาง เรียกว่าไม่ได้เป็นถาวร
แม่โอ๋มี200ไหม ขอ200ก่อนค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
Mango smoothie 20 apple apple ตัวมาปวดหัวเยอะกว่าเก่าอีก
นี่เขาขายทุเรียนนะ ผมก็เห็นมีลูกชุบด้วย ลูกชุบนะครับ เป็นกล่องนะ ก็เห็นมีราคานะครับ กล่องละ50 บาทนะ มีประมาณ6 ลูก 5-6 ลูกนะครับ แล้วขายลูกละ10 บาท พ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็ร้องเรียกชาวต่างชาตินะ ให้มาซื้อสินค้านะครับ มีทุกอย่างเลยนะเรียกแบบภาษาอังกฤษนะครับ หรือแบบภาษาจีน มะพร้าวก็ลูกละ30 บาท
อย่าตกหมดเสื้อนะ
นี่ก็เป็นผักสดนะครับเรียกว่ามีทุกอย่างนะครับผสมกันเต็มไปหมด แบบนี้นะครับก็เรียกว่าตลาดชุมชนนะ เขามีอะไรมาขายนะครับก็ตั้งกันไปหมดนะไม่ได้เป็นตลาดจัดตั้งนะครับเริ่มแรกก็ค่อยๆมาขายกันนะอาจจะเป็นแผงลอยนะครับ คนนู้นก็ขายผักคนนี้ก็ขายเสื้อ มันก็เลยดูปะปนกันไป ถ้าจะสังเกตนะครับร้านที่ขายของที่ระลึกนะครับแล้วก็พวกกระเป๋าเนี่ยมีค่อนข้างมากเลย อันนี้ก็มีผลไม้ขายนะครับก็มีมังคุดนะ ขายนะครับ50 บาทแอปเปิ้ล ลูกละ10 บาท นะครับมองเห็นก็มีแก้วมังกรนะ40 บาท
昨天我正在切200多钱，200多钱。一个有弹的，黄金色的没弹。
350一样吗？
내가 2시간 알려줬으니까 받겠지.
กระเป๋าก็ขายกันเยอะนะครับมีหลายร้านนะแล้วแต่ละร้านก็จะมีค่อนข้างนะครับเยอะ นี่ก็เป็นกางเกงมวย ผมเดินอยู่ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงนะครับ ร้านค้าบางร้านก็เริ่มเก็บแล้วนะเก็บไปบ้างแล้วนะครับ รถไฟเที่ยวสุดท้ายนะครับที่วิ่งออกจากสถานีแม่กลองนะก็จะอยู่ในเวลา บ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ 15:30 น.ก็เป็นช่วงที่ตลาดร่มหุบนะครับ ก็จะ ปิดการค้าขาย เท่าที่สอบถามนะครับแม่ค้าก็จะปิดส่วนมากก็ไม่เกินบ่าย 4 โมงเย็นนะครับก็คือ 16 นาฬิกา อันนี้ก็เป็นแบบเหมือน ตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างนะครับเป็นงูก็มีนะมีหลายอย่างเป็นพวกสัตว์นะครับมีปลาช็อกเกอร์ มี ตุ๊กแกนะครับด้านในหนักๆนะเขาใส่ทรายเข้าไปนะครับเป็นทราย ผมจับดูแล้วน่าจะเป็นทราย ร้านนี้ก็ชื่อว่าร้านอารีนา มีของที่ระลึกนะครับจำหน่ายมากมาย อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพวกสร้อยแหวนกำไล ร้านนี้เขาเป็นแผงลอยนะครับมีสร้อย สวยๆจำหน่ายพวกสร้อย กำไลข้อมือสวยๆ อันนี้ก็พวกผลไม้ใส่ถุงไว้นะครับมันมีราคาติดไว้นะ80 บาทบ้าง100บ้าง ก็เป็นบรรยากาศนะครับล่าสุดเลยในตลาดร่มหุบนะครับ UNSEEN THAILAND ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ที่นักท่องเที่ยว ทั่วโลกนะนิยมมานะครับแล้วก็เป็นจุดที่ทำรายได้ให้กับจังหวัดสมุทรสงครามอย่างมากเลย ตลาดร่มหุบนะครับ ก็อยู่ตรงข้ามถนน กับสถานีแม่กลองที่วิ่งจากบ้านแหลมนะครับมา บริเวณแถวตลาดร่มหุบนะครับก็เดินทางมาที่ตลาดร่มหุบได้ด้วยรถไฟนะ สายแม่กลองนะครับ การเดินทางที่คนนิยมมานะครับตลาดร่มหุบนะ มาเที่ยวเพลินๆนะครับน่าจะเป็นรถไฟนะครับ จากวงเวียนใหญ่นะ มาที่มหาชัยนะครับ แล้วก็ข้ามเรือข้ามฟาก มาที่สถานีบ้านแหลม จากนั้นนั่งรถไฟนะครับจากบ้านแหลมมาที่ตลาดร่มหุบ ก็เป็นการเดินทางที่มีนักท่องเที่ยวนิยมมานะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ